ตอบคำถาม
ตอบคำถาม
ลองคิดดูนะคะ
สำเนียงภาษา
ยังไม่ใช่ค่ะ ตอบคำถาม
ตอบคำถามแหม
ตอบคำถามนี่มัน โอ้
อันตอบ
ยหมอก็คิดพ่อ
อีหยังล่ะมันเนี่ย อีหยังตอบ
สัมภาษณ์ตัว
อ้าว
เออ
ถูกไปยังคือมาตอบ
สัมภาษณ์คือสัมภาษณ์ อุ้ยหนอฮือฮือ นี่มัน
แล้วสิตอบจักง่อง
ไม่ตอบเป็นสำเนียงสำนางอย่างนี้ <laughs> เขาตอบคำถามประโยคคำถามนี่แหม มาว่าตอบสำเนียงภาษาจังนี้
ทายคำที่ออกเสียงสัมนะคะ เ
ค่ะ
ค่ะ
ตรียมตัว ทะเบียนบ้าน
สัมมโนครัวค่ะ
ถูกต้องจ้า
ต้ม
ต่อนะคะ
แล้วเกิดที่หลังข่อยแล้วบ่ฮู้สัมมโนครัว
อารมณ์ที่ก่อให้เกิดความทุกข์ในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำลงไป
สำนึกผิดค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ต้ม
โอ้
ต่อนะคะ ลิปสติก
หืม สำแดงค่ะเอาบ่แม่นลิปสติกสำแดงก็มีบัดบ่สีแดงเนาะลิปสติก
ค่ะ ลิปสติกค่ะ
เครื่องสำอาง
โอ้
ถูกต้องค่ะ
โอ้ ยเนาะเพราะก็คิดว่าสำแดงพะนะลิปสติก
ต่อนะคะ
ค่ะ
อยู่ในดิน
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 ใส่เรือนทอนแล้วอยู่ในโอ้
บ่
สำ
โหเตี้ย
แม่น
สำ อะไรคะ
สัมภเวสีบ่มีเตี้ยอยู่เนี่ย
ว้ายสัมภเวสียังสิไปอยู่ใน
บ่แม่นอยู่ในขี้
เตี้ย
ดิน
ดิน เรียกว่าสำใส่เดียนเด้อ
สัม
บ่แม่นเดี๋ยว เอ่อสำปะหลัง
ถูกต้องค่
เอ้
โอ
ยมันสำปะหลั
ะ
้ยหนอ
ง อยู่ในดินสัมภเวสี
อืม
ต่อนะคะ
ค่ะ
เห็ด
เอ่อ
สัมปปี
ถูกต้องค่ะ
เอาจังซี่ก็ได้ติแม่เราไปเก็บดูสัมปปีพะนะ
เดี๋ยวสัมปปี มันเฮ็ดสัมปปี
ภาษาไทยก็จะเรียกว่าสัมมปี แต่ว่าบ้านเท่ากับสัมปปีแปลว่ามากมายหลากหลายนะ
แม่น จ้
แม่นนั่นแล้ว
คะ
าสัมปปี
เราไปเก็บดูแล้วก็ดูตัวเห็ดสัมปปี
ต่อนะคะ
ค่ะ
เตรียมเผื่อไว้
สำรองค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ตั้ม
มันสำแล้วมันออกมาได้ สำอยู่ในนี่ละ
ต่อนะคะ ชอบมั่วสุมเหลวไหลกินเหล้าเมายา
ซ้ำซ้อนบ่ค่ะ
สามเลเทเมา
โอ้โอ้บ่แม่นอันนี้มันบ่แม่นซ้ำซ้อนเนาะ
สัมมาเลเทเมาค่ะ
จะฟังให้มันจบเดี๋ยวจะฟังไปสังสน
ดี เออ
ต่อนะคะ
ค่ะ
จับกอดจูบลูบคำ
ซ้ำซ้อนอันเสียจังแม่นซ้ำ
ยังไม่ใช่ค่ะยังไม่ใช่
ดีเอา
จับก่อนจูบรูปคำ
เอา
เออเดี๋ยวนะ เออจับกับจอดจูบรูปคำเออมันสิมี
สัมผัสน่ะสัมผัสน่ะ
ถูกต้องค่ะสัมผัสค่ะยังไม่สอนนะคะสัมผัส
จับกอดจับกอด
คันสิว่าซ้ำซ้อนมันสิซ้ำของเพิ่นน่ะนะ
มันสิสัมผัสสัมผัส
เราอยากตอบแห้งสัมสอนนี่
อืม
ต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มีหลายอันที่เหมือนกัน
มีหลายอันที่เหมือนกัน
ค่ะ
มันหลายอันเขาเอิ้นว่า
มีหลายอันที่เหมือนกัน เอ่อ สำนวนโอ้บ่แม่นมีหลายอันที่เหมือนกัน
ค่ะ
เอ่อ
สำเนาเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ สำเนาค่ะ
เอา
<laughs>
อิหยังวะ คือไดวะ โอ้
อ่ะ สุภาษิตค่ะ มา สำอะไร
สำนวนค่ะ
เอากระสำนวนอะไรสุภาษิต
โอ้สุภาษิต
ที่
แหมอะไรคะ
สุภาษิตว่าหยังวะ
ค่ะ
แล้วแล้วเด้อบาดนี้ขึ้นต้นว่าจังไดวะสุภาษิต
ค่ะ ขึ้นต้นว่าซ้ำค่ะ
สำ
สำนวนบอกกิริยาโอ้
อ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วอะไร
อ่าภาษาสอสกุล
อ่ะพูดให้ถูกสำอะไร
อือ
สำนวนสอ
ไม่ใช่สำนวน
อ่ะ
สำ
โอ้ ยสำสำยังเรียนเอาว่าจะว่าได้ว่าสำ
สำ สำสำเอา
เอาบ่แม่น
ที่เป็นสุภาษิตนะคะ
สำเนียงบ่คะ
อะไรพูดให้จบ
สำเนียงสอกิริยา
ยังไม่ใช่สำเนียงซอ
สำเนียงสอ
ซออะไร
สอสกุลหรือหยังวะเขาบ่แม่น
ยังไม่ใช่อ่ะคิดดีๆค่ะ
บ่แม่น
อืม
สำเนีเอ่อสำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุล
ถูกต้องค่ะ
โอ
โอ้
ยายแปรได้จ้
ย้
ย
เออเออตัวสิออกได้
า
สอสอ
ตั้ม
ต่อนะคะ
ค่ะ
เมื่อเรารู้ว่าเขาพูดมากและไม่เป็นความจริง
เมื่อ
สมัยแก่จ้า
ถูกต้องค่ะจะมาแจกยายเลี่ยนได้จ้
อืม
ไปแท่งค่ะแม่เจ้าคือหูอ่ะ
า
เอาข้อยอยู่นำเจ้าข้อยก็รู้ล่ะเนาะ
เออแม่นเนาะเอามันหล่อด่าข่อยตัวนี้
อืม
ต่อนะคะ
ค่ะ
การประพฤตินอบน้อม
สำรวมค่ะการประพฤติน้อมน้อม
ค่ะ ทั้งกายวาจาใจ
สำรวมก็บ่แม่น
ยังไม่ใช่สำรวมค่ะ
สำรวมบ่แม่น
เป็น เป็น เป็นการกระทำนะคะ การประพฤติที่นอบน้อม
สมาคารวะค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
ตั้ม
ต่อนะคะ ตอบคำถาม
ตอบคำถามตอบคำถามเรียนอีหยังตอบคำถาม
ลองคิดดูนะคะ
สำเนียงภาษา
ยังไม่ใช่ค่ะ ตอบคำถาม
ตอบคำถามเนี่ย
ตอบคำถามนี่มัน
อันตอบ
โอ้ ยหมอก็คิดพ้อ
อีหยังล่ะมันเนี่ย อีหยังตอบ
สัมภาษณ์ตัว
อ้าว
เออ
ถูกไปยังคือมาตอบ
สัมภาษณ์คือสัมภาษณ์อุ้ยหนอฮือฮือนี่มัน
แล้วสิตอบจักง่วง
ไม่ตอบเป็นสำเนียงสำนางหยังนี่ เขาตอบคำถามประโยคคำถามนี่แหม มันมาว่าตอบสำเนียงภาษาจังนี้
โอ้ยเนาะ
เอาหลักกรรมการค่ะ
อืม
ตั้งแต่
ต่อนะคะ
ได้อยู่แต่หันลีลาอยู่หัน
ขนมไทยโบราณเคยได้ยินไหม สามพยางค์
ขนมไทยโบราณสามพยางค์มันจะเป็นรูปร่างชนิดใดคะ
ค่ะ ขนมไทยโบราณค่ะที่เป็นแบบดอกไม้เป็นอะไรสวยๆนะคะเคยได้ยินไหม
สำ
ขนม
สาม
คุ้นๆนะคะ
มันเอียงวะ
ชั้นโอบแมนสอเออสำเนาะ
ขนมไทยโบราณนะคะเคยกินไหม
บ่เคยค่ะ
อะไรคะ
สัมปนี
ถูกต้องค่ะป้า
ขนมสัมปนี
ดได้เรียนรู้จัก
มันเป็นจั่งใดวะ
เอา
ข่อยฮู้แต่สัมปนีนะมามิ
ดึงตึงตึง
ต่อนะคะ
โอ้บ่ฮู้จักค่ะ
โอ้ยกินบ่เซาดอกมื้อใดก็ได้ของถมมันหลายอ่ะ
คันเดว ต่อนะคะการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เอาผัวเจ้าไปประชุมดูๆเขาเอิ้นว่าหยัง
การประชุม การประชุม
อ๋อสัมมนา
ถูกต้องค่ะโอ้ยมันยังเรียนว่าไม่ผัว้กันเลยบ่ดู
โอ ยข่อยบ่มีผัวข่อยบ่เคยไปสัมมนาไสเนาะ ข่อยเลยบ่รู้
ตั้งแต่เคยมีอยู่มันก็บ่ไปจักเที่ยดอกมันเป่าแต่เฮียน
แม่น แม่น
ต่อนะคะ
ค่ะ
พิเศษ
พิเศษ
ค่ะ
สำคัญบ่
ถูกต้อง
ว้าย
ได้เสย
ตึคนพิเศษ
คนพิเศษ
คนพิเศษมันสำคัญสำคัญ
คนพิเศษ
ต่อนะคะ
จ้ะ
ยกตัวอย่างสำคัญอะไรคะใคร
สำคัญคือสำคัญ
สะสั่ง
คนนี่ละคนรักของเฮาเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วอืม
โอเคค่ะถือว่าผ่าน
ค่ะ
โอ้คันได้เว้าเข้าคักเนาะ
อ่าคำสุดท้ายใครได้นะข้าวของเครื่องใช้นะคะ
ข้าวของเครื่องใช้
ค่ะ
อะ สำ
เตรียมถูกต้องค่
สัมภาระ
นี
ะยายเป
่ สำแตงแตง
แต่เดวแต่แต่
เต้าเต้า
ตำ
แต่
เต้า
แต่ว่า
เกลาเดวเตาอา
ได้สามไม่ค่อยจะมีผลหรอกค่ะอยู่ที่ดวง
เหรอ
เหรอพอนะ
ถ้าถ้าเธอได้ลูกหลอกก่อนเธอก็หมดสิทธิ์
มา โอเคค่ะยายแปรครั้งที่หนึ่งจับมาสามลูกเลย
คอยหูแล้วแล้วเป็นหยังแล้วหูหอกหูข้ามวัดสมเกีย ลูกหลอกไม่เอาเลี้ยน
ว้าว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 
เลี้ยนคอยเอามาบ่
โอ้ ป้าดมานี่ล่ะ
ใครอยู่เอา
เตาเดวเด
ฉันสิบ่ได้สติ
มันก็บ่แน่มีลูกหลอกอาจสิมีลูกห้าร้อยอยู่หัน
วตะตะเตา
มันหาสันได้เด้ลูกหลอกฉันสิบ่ได้สติแปร
ก็ได้ เออ อย่ามา
โอ้ยเอามาอีหลีแปรเอ้ยได้แล้ว
มา ยายแปร
อืม
แสดงว่าสีม่วงของกรรมการนะคะยายแปรสีอะไรเขียวมา
ค่ะ เขียวค่ะ
ไม่หมัน
ห้าสิบ
ไปใส่กระบอกทีมห้าสิบบาทเอา
ต่อด้วยส้มค่ะ
ไม่หมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเล่นอย่าเล่น
จะโอ้ยเพื่อห้าห้าร้อยเพื่อได้
มีลูกเดียวอย่าพึ่งมายายแปรดีกว่า
เหลือค่ะ
ห้าร้อย
ป๊า
สิบบาท
ดเรียน
มา ยายเลี่ยนเรา
อีกลูก ลูกสีชมพู
ห้าโอ้ยี่สิบ
ฮะ ยี่สิบ
ยายแปร
ลูกยี่สิบ
เรียน
สีส้มนะ
ค่ะ
คอยย่านรอบนี้กรรมการเป็นหัวหลอก
โอ้ ย ป้าดร้อยหนึ่ง
ดีจังเลยค่ะห้าร้อยเป็นของกรรมการเย้เย้
ว้าร้อย ไม่ได้เหรอบ่หมาน
เตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตาเตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตาเตา
เออ